เรามาดูเนื้อเพลงกันนะครับ ตัวคำว่าคำว่าเนื้อเพลงเนี่ยภาษาอังกฤษนี่ใช้คำนี้นะ เราชอบอ่าน lyrics ใช่ไหมแต่ว่าฝรั่งมันอ่านกัน lyrics นะครับ ก็ ไปไปกด Google ได้นะ Google มันก็จะสอนคุณอ่านหนังสืออ่านออกเสียงได้เหมือนกันใช่ไหม ไล่ไป ไล่เนื้อกันนะ เอ่อ เวลาผมอ่านเนี่ยคืออย่างนี้ หลักการหนึ่งที่เดี๋ยวเราก็จะพูดกันต่อไปเรื่อยๆบ่อยๆนะครับ หลักการหนึ่งก็คือผมมักจะ มองประโยคอะให้ มองให้เห็นโครงสร้างประโยคก่อนว่า ประธานกริยากรรมอยู่ไหนนะครับ ก็ คำกริยาจะเป็นแกนของประโยคนะก็หาหากริยาให้เจอก่อนนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วถ้าประโยคมันยาวเนี่ยก็จะตัดเป็นท่อนๆนะครับ โดยจังหวะการตัดของผมอ่ะผมจะตัดตรงที่เป็น preposition นะครับ มันก็จะเริ่มมันก็จะถอดความได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวครั้งที่สามที่สี่เดี๋ยวจะพูดเรื่องเรื่องโครงสร้างประโยคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ somewhere over the rainbow อันนี้ก็ ผมจะสมมุติผมตัด ตัดเป็น ท่อนๆนะ ผมจะตัดอย่างนี้ somewhere นะครับ over the rainbow way up high นี่ก็หนึ่งท่อน there's a land พอ that นี่ปุ๊บนี่เป็นคำเชื่อมประโยคนะ ก็จะตัดท่อน that I heard of once แล้วก็ผมก็ตัดตรง in ใช่ไหม in เป็น preposition เนี่ยผมจะตัด in a lullaby นี่ก็อีกท่อนหนึ่ง somewhere over the rainbow อันนี้ท่อนหนึ่งนะ skies are blue นี่ก็อีกประโยคหนึ่งแปะไว้ and the dreams นี่ตัดมี that นี่เป็นคำเชื่อมผมตัดนะครับ that you dare to dream อันนี้จบอยู่แล้ว really do come true สมมติย่อหน้าแรกผมตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ก่อนนะ ไล่ความหมายมีมีศัพท์คำไหนไม่รู้จักมั่งก่อนอ่ะเดี๋ยวถามพวกคุณนี่แหละเอาเฉพาะย่อหน้าแรกเนี่ยมีศัพท์คำไหนไม่รู้จักบ้าง คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยมีศัพท์คำไหนไม่รู้จักบ้าง รู้จักหมดเลยปะ
หมดเลยครับ
หมดเลยนะอ่ะงั้นก็ไล่เลยนะ ก็บอกว่า มีที่บางแห่งใช่ไหมที่อยู่เหนือสายรุ้งใช่ไหมครับ สูงขึ้นไปข้างบนใช่ไหม way up high นะครับ ที่แห่งนั้นเนี่ย there's a land นี่นี่คือย่อมาจาก there is ใช่ไหม there's a land คือเนี่ยที่นั่นนะมีดินแดน ดินแดนหนึ่งนะ ซึ่งฉันเคยได้ยินมานะครับ that I heard of นะครับ อันนี้ไปด้วยกันนะเขาก็จะใช้คู่กันอยู่ heard ก็ไปคู่กับ preposition of ฉันเคยได้ยินมานะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ในเพลงกล่อมเด็กใช่ไหม lullaby นะครับ เอ่อ ที่มีที่หนึ่งนะครับที่อยู่เหนือสายรุ้งใช่ไหมที่นั่นน่ะท้องฟ้ามันเป็นสีฟ้านะ โอเคไหมครับ สังเกตคำว่า sky นะ ถ้าเป็นคนไทยอ่ะเราจะรู้สึกว่า sky เนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมครับ แต่ฝรั่งเนี่ย มันมอง sky เป็นพหูพจน์นุ้ยเออมันก็คือมองมองว่า sky เนี่ยเป็นพหูพจน์ได้นะครับ แล้วบอกว่าเนี่ยท้องฟ้านะไม่ว่าจะหันไปทางไหนนะก็เป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ความฝันเห็นพหูพจน์นะครับ ความฝันทั้งหลายนะครับ ที่คุณน่ะกล้าที่จะฝันนะ dare to dream เนี่ย dare แปลว่ากล้าใช่ไหม ที่ความฝันที่คุณกล้าที่จะฝันเนี่ย มัน มันกลายเป็นจริงได้นะ come true นะครับ ส่วน do เนี่ย เอามาใส่เพื่อขยายคำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้ว really ก็ไปขยายไอ้ do กับคำอีกทีหนึ่งนึกออกไหมก็คือเน้นของเน้นอีกอะว่าความฝันที่คุณกล้าที่จะฝันนี่นะทั้งหลายเลยนะ มันกลายเป็นจริงได้นะ บอกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นเด็กก็เพ้อฝันใช่ไหมเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราเห็นในมิวสิกวิดีโอใช่ไหมก็นึกถึง ดินแดนที่อยู่เหนือสายรุ้งนู่นที่แบบเออน่าจะเป็นดินแดนที่มีความสุขใช่ไหมแล้วก็ ฝันอะไรก็เป็นจริงได้ได้แบบนั้นใช่ไหม มาท่อนแยกอะท่อนแยกนี่ก็จะเป็น เออมันติดหูเพราะทำนองมันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม Someday ตัด I will I I will wish upon a star นี่ก็หนึ่งท่อน and wake up where the clouds are far behind me uh, where trouble melts like lemon drops away above the chimney tops อันนี้ไปด้วยกัน That is where you will find me นะครับ ก็บอกว่า เดี๋ยววันหนึ่งนะ ฉันน่ะจะ I will ใช่ไหมครับตรงนี้ ฉันจะอธิษฐานกับดวงดาวนะครับ สำนวนฝรั่งเขาใช้คำนี้แหละนะ ถ้าเกิดจะอธิษฐานกับดวงดาวเขาใช้คำนี้ wish upon a star นะครับ ฉันก็จะอธิษฐานกับดวงดาว เสร็จแล้วฉันน่าจะตื่นขึ้นนะ ในดินแดนที่ เมฆเนี่ยมันอยู่ข้างหลังข้างหลังฉันนะแบบหลังแบบไกลมากๆเลยนะ ก็คือนะเขาก็ไปที่บนข้างบนนั่นแหละบนบนท้องฟ้านั่นแหละนะครับ uh, where troubles melt like lemon drops อืม ที่ที่ที่ซึ่งปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันละลายไปเหมือน lemon drop นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมาว่า lemon drop คืออะไรนะครับ เอ่อ away above the chimney top ก็คือไอ้ดินแดนแห่งนั้นนะมันอยู่สูงเหนือ ปล่องไฟไป ไกลมากๆเลยนะครับ chimney มันคือปล่องไฟใช่ไหมปล่องไฟตามบ้านฝรั่งนี่แหละนะ top ก็คือด้านบนนะครับ That's where you find me ก็คือที่นั่นน่ะ ที่นั่นเป็นที่ที่คุณอาจจะเจอฉันได้นะครับนะเขาก็ขึ้นไปข้างบน ทีนี้แทรกว่า lemon drop คืออะไรนะครับ ถ้าแปลตรงตัว drop แปลว่าหยดใช่ไหม lemon ก็มะนาวใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นมะนาวฝรั่งนะ lemon lemon นี่มันจะเป็นมะนาวเหลืองๆลูกใหญ่ๆใช่ไหมครับ ถ้าเป็นมะนาวบ้านเรามะนาวเขียวๆเปรี้ยวๆเนี่ยมันเรียกว่า lime นะครับ คนละแบบกันนะเลมอนคือมะนาวเหลืองๆฝรั่งนะ ส่วนมะนาวเขียวๆบีบใส่ผัดไทยใส่ส้มตำเราเนี่ยเรียก lime นะครับ เดี๋ยวนะ ไปดู lemon drop ใช่ไหมเมื่อเมื่อคืนตอนเตรียมสอนผมก็ค้น lemon drop ไว้ ปรากฏว่า lemon drop แรกที่ผมเจอเว้ยแม่งเป็น lemon drop อันนี้ว่ะ เป็น lemon drop ที่หมายถึงมาการิต้านะ เคยกินกันบ้างไหมเนี่ย อันนี้เป็นเหล้ากินง่ายนะเนี่ย เป็นค็อกเทลแบบ อะไรนะ เป็นวอดก้ามาการิต้า base มันเป็น base มันเป็น อ๋อ มาการิต้านี่มันมีสองฐาน ฐานแรกอาจจะใช้เป็นวอดก้า base นะครับ เอ่อ อันนี้มัน lemon drop เป็นวอดก้า base แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ อ๋อ ผมนึกถึงอีกอันนึง อีกอันนึงเรียกมาร์ตินี่ มาร์ตินี่นี่ base มันอาจจะเป็นเหล้า เหล้าเม็กซิโก เหล้าเม็กซิโกนี่เรียกอะไรวะลืมไปแล้ว เทคิล่า ก็ได้สองแบบ จะเอาวอดก้าเป็นฐานก็ได้ หรือจะเอาเทคิล่าเป็นฐานก็ได้ แต่ว่า lemon drop ที่อยู่ในเพลงเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเป็นลูกอมชนิดหนึ่งนะครับ นี่เนาะอาจจะเป็นเนี่ยยาอมแก้ไอนี่แหละนะครับ เป็นรสรสเลมอนนะครับ ก็คือพอพอเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะอ่านวิธีทำเร็วๆนะครับ เออเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่เขาบอกว่า lemon drop ใช่ไหม เห็นตรงตรงบรรทัดที่สองนะครับ lemon drop are เนี่ยเนี่ย lemon drop ทำด้วยการนี่ไปต้มน้ำตาลน้ำแล้วก็ครีมของ tartar tartar คืออะไรก็ไม่รู้ต้องยังไม่ได้เปิดดิจนกระทั่งมันมันแข็งตัวข้นข้นข้นแข็งตัวนะครับ ทีนี้พอส่วนผสมมันเริ่มเย็นตัวลงเนี่ย ก็เขาก็จะเติมรสชาติของเลมอนเข้าไป ทีนี้เเขาก็จะเอาอันนั้นมาปั้นให้มันเป็น long rope นะครับ ปั้นให้เป็น long rope ก็คือปั้นให้เป็นเส้นยาวๆใช่ไหมแล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆๆๆนะครับ แล้วก็เอาไปกลิ้งในในน้ำตาลนะครับ roll in sugar นี่นะ ก็เนี่ยครับก็ออกเป็นลูกอมอันนี้ลูกอมคลุกน้ำตาลแบบนี้นะครับนั้นย้อนกลับไปในเพลง ก็คือเขาก็มองว่านี่แหละเนี่ย สถานที่ที่เขาจะไปนะ มันเป็นสถานที่ที่ ปัญหาเนี่ยจะหลอมละลายไปหมดเลยเหมือนไอ้ลูกอมเมื่อกี้นะครับ ก็หลอมหายไปหมดนะไม่มีปัญหาปัญหามันลายสิ้นไปหมดนะครับ แล้วก็เป็นท่อนแยกอันสุดท้ายนะครับ ก็บอกว่า over the rainbow ตัด bluebirds fly นี่หนึ่งประโยคนะครับ birds fly ตัดที่ preposition over the rainbow why then why oh why can't I ก็ อันนี้เขาก็ตัดพ้อนะครับอบอกว่าเนี่ยที่เหนือสายรุ้งอันนั้นนะ นกสีน้ำเงินก็บินบินอยู่นะครับ เอ๊นกบินเหนือสายรุ้ง แล้วทำไม ทำไมฉันถึงบินไม่ได้อะไรเงี้ยนะคือคงตัดพ้อว่าแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ไปถึงดินแดนแห่งนั้นสักทีอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อแล้วก็ตัดพ้อท่อนสุดท้ายนะครับนี่ if happy little bird fly beyond the rainbow แล้วก็บ่นอีกแล้ว why oh why can't I นะครับ บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไอ้พวกนก สีน้ำเงินตัวเล็กๆมันบินได้นี่นะไปบินไปถึงสุดสายรุ้งนี่นะ beyond นี่มันคือเลยไปใช่ไหม บินไปจนสุดสายรุ้งนี่นะเอ้าทำไมฉันบินไม่ได้นะอะไรเงี้ยนะ ก็คงประสบปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างนี่แหละ อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาอยากจะเดินทางไปหาพ่อมดออสก็ได้มั้งนะ เอ่อ อ่ะความหมายก็รู้ละนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพลงเหมือนคนหนึ่งบ่นใช่ไหมว่าอยากจะเดินมายังดินแดนแห่งความสุขอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปอย่างเงี้ยนะครับ อืม มีแทรกนิดนึงนี่ เมื่อเมื่อกี้เวลาคุณฟังเพลงอ่ะ ไม่รู้คุณฟังแล้วแล้วได้ได้จับสำเนียงตอนที่เขาพูดคำว่า why หรือเปล่านะ เอ่อ บรรดา question word ทั้งหลายที่มันขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช นี่นะ เช่น who อ่า who นี่ who นี่ต่างหากไปอาจจะมีคำว่า what when why อะไรเงี้ยนะ หรือว่าแม้แต่กระทั่งคำนี้นะครับ while หรือว่า where อะไรอย่างนี้นะ จริงๆ เวลาออกเสียงเนี่ย เวลาออกเสียงอ่ะมันไม่ได้ออกเสียงเป็นตัววอแหวนนะ คุณจะต้องออกเสียงเป็นฮอนกฮูกผสมวอแหวนนะ เช่นเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่ ในเพลงจูดี้การแลนด์ร้องอ่ะคำว่า why เนี่ยเขาออกชัดมากเลยนะเขาออกควาย คุณคุณต้องลองลองไปฝึกออกเสียงดูนะ แต่ว่าฮอนกฮูกมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่แต่มีอยู่นะครับ นั่นคือวิธีออกเสียงที่ถูกต้องนะ เดี๋ยวคุณลองฟังเพลงของเวอร์ชั่นของคนอื่นดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เปิดซ้ำว่า เนี่ยรู้ความหมายแล้วลองฟังดูเนี่ย เพลงมันจะเป็นเขาจะออกเสียงคำว่า why นี่ยังไงนะครับ